สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
กับ KTA Life ชีวิตมีรถนะคะวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
ครับผม อุตรดิตถ์นะครับ
วันนี้เรามาส่งรถให้ลูกค้าก็ถือโอกาสมาเที่ยวด้วย
วันนี้ นำเจ้าส้มจี๊ดนะครับ เอ Suzuki Swift ปี สองพันสิบสาม
ใช่
นะครับ
ใช่ค่ะ
นำมาส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดอุตรดิตถ์น้องบีมรู้เปล่าว่าอุตรดิตถ์มีอะไรขึ้นชื่อ
อ่า มีอะไรอะพี่
ถ้าเป็นผลไม้นะครับ ก็มีที่เดียวก็คือทุเรียน
อ้าของชอบ
อ่า ทุเรียนพันหลวงลับแลนะครับ
โอ
แล้วก็พญาพิชัยดาบหักนะครับ
้ อ๋อ
อ่าที่ดังๆเลยนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็เหล็กน้ำพีนะครับ อ่า
อ๋อ ที่ว่าตอนเข้ามาหนูเห็นเป็นดาบเป็นเหมือนเหล็ก
ใช่ใช่ที่นี่จะดังมากครับ
อยู่ ใช่
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะมีอีกหนึ่งอำเภอที่เพื่อนๆน่าจะรู้จักนะครับ ก็คืออำเภอลับแลนะครับก็
อ๋อ
เป็นเมืองลับแลนะครับตำนานนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะพาเจ้าส้มจี๊ดคันนี้นะครับ ไปส่งให้ลูกค้าที่ทำงานกันนะครับ โอเคครับ
ไปกันเลย
Ten seconds later.
ครับ
สวัสดีค่ะ และแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาส่งเจ้าส้มนะคะ ซูซูกิ swift คันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะออกรถกับเราง่ายไหม ออกง่ายมากเลยค่ะ ลูกค้านะคะใช้ไม่ไม่มีคนค้ำนะคะ ออกรถคนเดียวนะคะ และที่สำคัญเราฟรีน้ำมันเต็มถังให้เปลี่ยนแบตให้ถ่ายของเหลวให้นะคะ แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นสองให้กับลูกค้าด้วยนะคะ
ก็สูงสุดเลยคันนี้
เลยส่วนลดพิเศษใช่แล้วแบบส่วนลดส่วนลดพิเศษคันนี้นะคะ
ส่วนลดพิเศษ ครับผม
บอกเลยว่าลูกค้าได้ไปแบบถูกใจมากสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจจะออกรถกับเรานะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้สำหรับวันนี้ขอไปเที่ยวอุตรดิตถ์ก่อน ขอไปกินทุเรียนก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต่ายกับเต่าดอกเด็ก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 กระต่ายกับเต่าดอกเด็กดอกเด็ก